สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปวันนี้นะคะมาชวนทำมื้อเที่ยงง่ายๆค่ะข้าวผัดกะเพราหอยแมลงภู่ของแอนเองนะคะก็คือมีข้าวเย็นเหลืออยู่นะคะก็เลยนี่แหละค่ะจับมาผัดซะเลยเพิ่งได้หอยแมลงภู่มาจากชุมพรนะคะสดๆแล้วก็ส่งแช่ฟรีซมาให้แอนเลยนะคะนี่ค่ะตำพริกกับกระเทียมทำง่ายๆนะคะวันนี้แอนยังคงใช้กระทะ Korea King ใบเดิมของแอนนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวไม่ใส่ก็ยังไหวค่ะเพื่อนๆแต่ว่าใส่นิดนึงเนาะจะได้หอมๆเวลาผัดแล้วก็นี่ค่ะพริกกระเทียมผัดลงไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะได้เห็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าแอนกะไว้ว่าหลังจากแอนฉีดวัคซีนวันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นหน่อยนะคะช่วงนี้นอนไม่พอมาพักใหญ่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยด้วยชักจะไม่ไหวนะคะนี่นะคะหอยแมลงภู่ใส่ลงไปผัดเลยของแอนประมาณครึ่งถ้วยแอนใส่แอนปรุงนิดเดียวนะคะเพื่อนๆซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผงปรุงรสไก่ที่ทำไว้แค่ครึ่งช้อนชาค่ะแค่นั้นเลยปรุงนิดเดียวเนี่ยค่ะประมาณนี้ อันนี้คือปรุงตามชอบนะคะแต่ว่าแอนอยากได้อ่อนๆเนาะก็เอาแค่นี้ เนี่ยค่ะกระทะใช้ดีมากนะคะเพื่อนๆแอนใช้มาตั้งนานแล้วยังแบบ ยังชอบยังแบบว่าไม่ติดกระทะเลยนะคะ ยังดีงามมากคือแยกใช้คนละใบกับสามีไปเลย ใบที่เขาทำให้ตอนนั้นนะคะให้เขาใช้ไปเลยแล้วแอนก็ใช้ใบนี้ของใครของมัน <laughs> ไม่แย่งกันค่ะนี่ค่ะแล้วก็ผัดให้ ข้าวเขา เข้ากับทุกอย่างดีนะคะให้เป็นเรียงเม็ดสวยๆเป็นอันเสร็จนะคะแล้วก็จะใส่ใบกะเพรานิดนึงก็กะเพราที่เด็ดมาจากหน้าบ้านนะคะ มีอยู่2ต้นน้อยๆเป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆเห็นไหมง่ายๆแค่นี้อิ่มอร่อยด้วยเปลี่ยนแหล่งโปรตีนบ้างนะคะ เบื่อไก่เบื่ออะไรก็เนี่ยค่ะมากินหอยกินกุ้งกันบ้าง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจัดใส่จานได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ก้นกระทะด้วยนะคะว่า ผัดเสร็จแล้วเป็นแบบไหนตอนนี้ดูข้าวกันก่อน มันหอมมากตอนผัดเสร็จใหม่ๆนะคะหอมอร่อยมาก เดี๋ยวคลิปนี้อันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันนี้ก้นกระทะหลังผัดเสร็จนะคะ